เฮ้ย ไม่ปิดไมค์ฆ่าทิ้งแม่งได้วะเฮ้ยโซบะมีสแกน เราตามเราจะฆ่าสีเขียวดีไหมผมอยากฆ่าพี่มุมอ่ะ เฮ้ย
เด้ง
อ้าวพี่ใครโดนฆ่าวะอ๋อเนย
เกมเด้ง
น้องเนยเจอข้างล่างอ่ะข้างล่างเมื่อกี้ดู
กับบล็อกโคลี่อ่ะ รูดบัตรอยู่กับบล็อกโคลี่
ดูโซบะสแกนอยู่อ่ะไม่ใช่โซบะแล้วโซบะของกูอ่ะไม่ใช่แล้ว
โซบะแกน
แป๊บนึงใส่เสื้อแป๊บ
กูต้องลองใส่เสื้อมาคุยกันปะเนี่ย
ไอ้นิวฆ่า
เอ้าโห
ตามหลักทฤษฎีแล้ว ถ้ามึงไม่ตายคนแรกมึงเป็นละ
เอ้ยอะไรเนี่ยโอ้กูอีกแล้วอ๋ออะไรครับไม่ไม่ใช่โอ้อย่าโหวตมั่วดิ
ไปก่อนเลย <laughs> อะไรเนี่ย แต่กูอยู่สีเขียวข้างบนอ่ะ
อืมมัน
ครั้ง
สี
ไม่มีหลักฐานมากพอ
นี้อยู่ห้องขวานห้อง
อ่ะกูอยู่กับโซบะเมื่อกี้
ส้มอยู่กับสีเขียว
อะ
กูอยู่กับโซบะใช่ไหมโซบะ
ใช
อะไรโซบะอยู่กับพี่
่
ไม่โอ้โหผมอยู่จนเขาสแกนเสร็จอะพี่อะอยู่ตอนไหน
อะไรพี่อยู่กับโซบะอย่าทะลึ่งตึงตัง
โซบะเป็นพยานให้ได้ไหมว่าใครอยู่อ่ะโซบะ
เออผมอยู่ข้างบนนะเมื่อกี้ผมอยู่ข้างบนแล้วผมก็เดินมาข้างล่างมันจะไปดูเซ็นเซอร์เลย
คือไฟดับแล้วพี่ขึ้นข้างบนไงแล้วมันพอดีแล้วพี่ลงมาเจอโซบะ
คือ ใช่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 สีเขียวเพราะว่าเชื่อมไฟอยู่เชื่อมสายไฟอยู่
ใช่ใช่
เห็นพอดี
ใช่หรอ
เอาไอ้นิว
อืม
เฮียแล้วใครฆ่าวะกูว่าคนคน
ไปกันเลย รักแค่ไหนก็ต้องปล่อย
คนในนี่ตายแล้วล่ะคนฆ่าตาย
รักแค่ไหนก็ต้องปล่อยนิวมึงให้การเท็จอ่ะ
ที่ไหน
ข้างล่างข้างล่าง
ค่า report เองว่านิว
แต่เมื่อกี้กูอยู่กับโซบะนะกูก็วิ่งขึ้นไปพร้อมโซบะจริง
มึงก็ฆ่าซะเลย
เออแต่แต่พี่เห็นนิวยืนดูโซบะ
เออก็ขึ้นไปพร้อมโซบะโอ้โหแล้วข้ามดี skip ดิ
โอ้ยใจฆ่า
โอ้โหโซบะโซบะไม่ไว้ใจหรอตึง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 เราจะเน้นโหวตออกก็ตาดิ
<laughs>
<laughs> เราจะไม่อ่าวู่วามนะครับไม่วู่วามเราเป็นเพียงคนกดไฟแต่ถ้าเราเห็นจังหวะหน้าฆ่าเนี่ยเราจะฆ่าแม่ง <laughs> อ๋อ อ่าฮะ double kill ไหม double kill ไหมเอ้ย cooldown ยังไม่มางั้นเองตายแล้วสองคนอะเราทำไงดีวะทุกคนอุ้ยรดน้ำต้นไม้ว่ะอุ้ยต้นไม้โตในทันตาว่ะ เอ๊ะ มาดิ อันต้องฆ่าว่ะตามเรารออยู่ฆ่ายังหนึ่งสองสามสี่ห้าเมื่อกี้ไม่มีใครออกเป็น
นิวมึงไม่ทำ quest เหรอมึงมายืนไล่อะไรอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยกูก็อยากโอ้โหไอ้กูอีกแล้วอะ
ไม่ก็มึงกูเห็นมึงยืนไม่ทำ quest กันเลยอ่ะ
ไม่ทำอ่ะ
คนอื่นกูเห็นเขาเขาวิ่งไปทำ quest กันมึงยืนจุ่มรอดูอ่ะมี quest อะดิฆาตกรมันทำ quest ไม่ได้กูลืม
<laughs> มันใส่ร้ายกูกูก็อยากเดินตามเฉยๆอะ <laughs> อยู่ฝั่งนู้นเอ้าโอ้โห
แล้วมันไม่ทำ quest อะเดินตามอย่างเดียวเลยอะ ไม่อย่างน้อยมันต้องมีฝั่งบนบ้างข้างบนอ่ะ
มาตามกูมาดีกว่า
เอาไงอ่ะผมว่า
ตาม ภาค
ผมว่าสีแดงเป็นว่ะเนี่ยเนี่ยมันคือสีดำมันน่าจะเป็นและสีดำหลุดไปตอนเนี้ยฆาตกรน่าจะเหลือคนเดียวผมว่าโหวตไอ้นิวไปก็นั่นแหละ
เออ เออ เอา
ชนะเลย
โอ้โหเอาละโซบะโซบะเชื่ออีกแล้วเนี่ย
โซบะ skip กับสีส้มได้สีส้มไม่เป็น ชื่อขาวโหวตแดงไว้ก็จบแล้วเนี่ยเริ่มเล่นตามใหม่เอาคนหลุดก็รออยู่
เอ้าไอ้เหี้ยมึงโหวตคนบริสุทธิ์นี้เลยเหรอไม่ชอบกูเหรออะไรวะเนี่ย
น่าเชื่อไหมเพื่อน
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโหวตใครอ่ะเอา
โหวตมึง
โหวตมึงไง
เอา
เนี่ยจะให้ skip อย่างเดียวเลย จะให้ skip อย่างเดียวเลยเนี่ยโคพีมานิว
มึงงั้นน่าสงสัยสุดละมึงโหวตคนบริสุทธิ์อะ
แตก
โอ้โห โหวตกูหมด
ทั้งลำทั้งลำ
เรียงไวเหลือเกินเนี่ย เรียงเพชรไวโคตรโคตรเองจะทำไงข้าจะไม่ยุ่งกับ sabotage เองเพื่อนข้าเจ้าจงทำให้สำเร็จเจ้าจงฆ่ามันให้ได้ คือถ้าฆ่าแล้วลงหลุมนี่เรียบร้อยอยู่นะทุกคนผมว่าโบยให้สีเหลืองนี่น่าจะได้อยู่เอ้ยอะไรนะสีส้มสีส้มเออแบบว่าโดดลงท่อเพราะมันยังอยู่ฝั่งนู้นอยู่เลยถูกไหมแต่มันเหลือคนเดียวแล้วผมว่าไม่ชนะละหลอดเต็มละอีทแอดอีทแอด เฮ้ย
ไอเป็นน่ะ
ไอ้นิวไอ้นิวไอ้นิว
ว้าว ดึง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  ฆ่ายากว่ะทุกคนเอ้ยมันยังอยู่ด้วยกันอยู่เลยอะแล้ว เหี้ย ผมผมเก่ง ใครมันปิดไฟอะไรเล่นวะ
พี่โม
มึงปิดไฟไม่ได้ทำไมปิดไฟไม่ได้
ใครวะไอ้เหี้ย
เจอศพตรงไหนอะตรงนั้นเลยปะ
เออตรงนั้นแหละใครมันเปิดปิดไฟเล่นวะไอ้เหี้ย
พี่บล็อกโคลี่ พี่บล็อกโคลี่ใช่พี่บล็อกโคลี่เปิดไฟไม่ได้สักทีเพราะพี่บล็อกโคลี่แหละ
เจอศพที่ไหน
ก็ห้องนั้นแหละพี่ห้องไฟอ่ะน่ะ
ใครเข้ามาคนสุดท้ายเพราะพี่เข้ามาคนแรกพี่เข้ามาคนแรกแต่พี่ไม่แก้
เพราะพี่ไม่แก้เพราะว่าพี่กดเล่นไง คนจะแก้เขาไม่ได้แก้ไง ใช่ไหม
กดเลยไป
จะกด แล้วคือไม่มี quest ให้ทำนะคะไม่มี quest ให้ทำหรอไม่ทำ quest เลย เอาใหม่คืออะไรเริ่มเกมใหม่เหรอ
เราต้องมา
ไอ้เหี้ยแล้วใครวะไอ้สัตว์แม่งชุลมุนใช่ไหม
โอ้ยพี่แครอทบอกว่าถ้าพี่แครอทตายคนแรกก็พี่
พี่
พี่บล็อกโคลี่ค่ะ
ตรงนี้มีใครบ้างมีพี่คนหนึ่ง
มีหมดทุกคน
เอามีผมมีทุกคนอ่ะมีทุกคนอ่ะ
แย่
แต่ผมอะไม่ได้เป็นคนเปิดปิดไฟเล่นเพราะผมอะเป็นคน report เอา skip อะไร ไอ้เหี้ยชุลมุน
นิวแย่ง
โคตรเลย โคตรอ่ะ
สรุปกูตายฟรีเหรอเนี่ย
นี่ตายฟรี โอ้เขาอยู่ทางซ้ายกันหมดเลยเว้ย โอ้ยวิ่งไปทางซ้ายกันอะ อะไรวะน่ะ โอ้แล้ว ผมอยู่ข้างขวาคนเดียวอะมันไปไม่ได้อะถ้าถ้ามุดไปยังไง ไอ้สองคนนี้มันก็ต้องเห็นเว้ย มันฆ่าไม่ได้เว้ยมันอยู่กันสี่คนเลยนะเว้ยเนี่ยทุกคนโอ้โห quest จะเสร็จแล้วอะอะไรอ่ะมันอยู่กันสี่คนเลยนะเว้ยเมื่อกี้ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้อันนี้ผมฆ่าไม่ได้ว่ะอีทแอดอีทแอดไปครับ
นิวเจอศพตรงไหนนะ
ห้องปล่อยบอลลูนพี่มุมอยู่ไหน
พี่อยู่ห้องฆ่าเชื้อฝั่งฝั่งซ้ายสุด
เพราะว่าเพราะว่าสีแดงกับสีเหลืองอะวิ่งขึ้นมาจากข้างล่าง
สติ๊กกันตลอดจ้ะ
ใช่ เรียบร้อยไป
ได้นิ้วงั้นอ่ะ
ไม่ใช่ละพี่มุมนี่แหละ
ไม่ใช่อะไรเขาอยู่ติดกัน
ถ้า แต่แต่ถ้าไม่ใช่พี่มุมมันก็ ใครวะไอ้เหี้ย
พี่มึงนิ้วมึงอะ
กดที่มีในใจเลยปะ
อะเด ไม่ต้องเป็นพี่ ไม่ต้องเป็นพี่
อ่ะทุกคนกดที่มีในใจเลยจ้ะ
ไอ้เหี้ยพี่ทำอะไรก็ผิดมันต้องเปิดไฟก่อนนะครับทุกคนถึงจะไอ้นี่ได้ครับมาดักรอ <laughs> ต้องเปิดไฟก่อนนะ
สวย
กูสาหลักดอข้ออะหลักดอ
คือวิ่งมาด้วยกัน
ไม่คือกูงงกูงงอย่างเว้ย
ทำไมพวก
กูงงอย่าง คือมึงมึงแย่งกันเปิดไฟทำไมกูงง
ผมเนี่ยเป็นคนผิด
กูแบบกูหงุดหงิดมากเลยเฮียแล้วคือแล้วคือตรงนั้นอ่ะคืออยู่กันเยอะนะแต่กูเสือกตายฟรี
พี่แชมป์อะไรเนี่ย ตายฟรี
เออ